You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano ก็อยู่กับเว็บ uplay789 เป็นเว็บเดิมเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผมและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time ในรอบ เย็นนะครับรอบ6โมงเย็นนะรอบสุดท้ายของวันนะครับผมก็วันนี้เฮียก็อยู่กับเกม Queen of Bounty กันอีกแล้วก็เหมือนเดิมครับวันนี้ก็ ลุย ตามภาษา คนดวงดี 2021 นะครับ เกมนี้ไม่มีซื้อ feature free spin ครับ ปั่นอย่างเดียวนะครับ ปั่นเอานะ ปั่นล้วนๆเลยนะ ก็จะรอดหรือเปล่าก็ หวังพึ่ง Lucky Time แล้วกันนะ ทุน 357 บาทนะครับ วันนี้พกทุนมาเยอะนิดนึงนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ bet 3 บาท แล้วก็อุ่นเครื่องกันเลยนะฮะ ก็เทคนิคที่ใช้ประจำนะครับผม เทคนิคนี้นะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าของพวกนี้มันไม่มีคำว่า 100% นะครับผมทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอนะ แล้วก็เข้ามารับชมคลิปก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะครับ เข้าใจครับ you know โอเค down
Nice.
อุ้ยหมดแล้ววะไปครับ
Yes.
เหมือนหมดแล้วเราต้องขยับขยาย ขยกขยขยักขยักขยกขยักเบสนะครับผม ไปเดินเบส5เลยแล้วกันนะครับ ก็การเพิ่มเบสนี่ก็ เป็นอีกวิธีนึงนะครับ ว่าเราจะเดินเบสคู่หรือว่าเดินเบสคี่เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห มันเลยไปช่องเดียวอีกแล้วว่ะ ก็ลอง สลับใช้ดูนะครับเบสคู่เบสคี่นะอันนี้ก็
Nice.
เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะ
Excellent.
โอ้โห
Yes.
ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับผมก็เดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับผมก็แอดกันเข้ามาได้นะ
Nice.
ฟรีนะจ๊ะทุย อย่าพูดนะจ๊ะสินึกถึงหน้าใครบางคนเจ็ดโด โอ้ย ช่วงนี้ก็ฝนจะตกหน่อยนะครับก็อยู่บ้านเหงาๆไม่มีอะไรทำก็กดเข้ามา รับชมคลิปเฮียได้นะแล้วก็เข้ามารับชมแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจะได้มีกำลังใจแบบทำคลิปต่อไปนะ
Nice.
<laughs> ช่วงนี้ก็ ฝนตกบ่อยแต่ช่วงนี้น้ำไม่ท่วมนะฮะรอดนะฮะ
Yes.
อือหือ
Nice.
อือหือ
Yes.
Nice. Excellent.
หมดไปแล้วว่า100 กว่าบาท โจ ปั่นไป30 กว่ารอบ scatter เงียบกริบเลยว่ะคนดู ก็ปกตินะครับเกมนี้ scatter มันค่อนข้างเข้ายากนิดนึงนะ เฮ้ย เอาโอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยไปดิไปดิ
Come on. Great job.
วาย
Nice.
มาดิโอ้โหได้ปืน50มาช่วยชีวิตโอ้โหถ้ามีแผนที่อีกอันนึงตรง A นะผมบอกเลยบานประไทย เข็มทิศไปดิ โอ้โห รอดเปล่าวะเนี่ยคนดู ผมเริ่มแบบ รอดก็รอดไม่รอดก็ไม่รอดนะฮะ
Yes.
ก็ตอนนี้เฮียก็มีเพจ Facebook เพจใหม่แล้วนะครับยังไงก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับลิงก์ก็เหมือนเดิมครับใต้คลิปแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากให้เฮียเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปเลยนะ
Nice.
คิวสวย
Excellent. Come on. Yes. Wow. Nice. Yes.
ได้อยู่25โอเคมันก็ยังไหลให้เรื่อยๆนะครับ แต่โอ้โหปั่นไป60กว่ารอบแล้วยังไม่เห็น scatter เลยคนดู
Nice. Yes. Wow. Nice. Yes. Wow. Come on.
นี่คิวสวย
Come on.
ไหลไปดิ ไหลไปดิ
Come on.
ไหลไปดิไหลไป
Come on.
โอ้ย น่าจะคิวนะ Scatter มาจะ2ตัวว่ะคนดู
Nice.
มันโกรธผมด้วยวะ
Yes.
เหลือ100 กว่าบาทแล้ววะ ไม่ได้ดึงนะหน้ามันตึงแล้วเนี่ยมันตึงเองแล้ว ไม่เป็นไรครับหมดก็เลิกนะ
Nice.
โอ้โห อย่าทำร้ายกันเลยนะแม่สาวน้อยโจรสลัด
Nice. Yes.
มาดิ scatter อยู่ไซ เข็มทิศ
Nice.
เอ
Excellent.
โอ้โห เอ้ยสวย
Yes.
เอ้ย
Nice.
เค
Yes.
เฮ้ยเฮ้ย มาเร็วมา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 หนึ่งตัวเท่านั้นเบะเบะ จึงมาแล้ววะคนดู รอมาตั้งนานนะ95รอบนะครับเข้ารอบที่95พอดีเลยไปครับนี่แหละกลางๆสายกลางเราจะเดินสายกลางกันนะครับผม ไปลุย
Yes.
โอ้โห3รอบได้4 บาทเอ้ยเอาดิ71 โอ้
Great job.
ย โบะ90สวยงาม K อีก12 A A อีก180สวย K อีก20ไอ้ scatter นี่มันตัวขัดลาบเลยเนี่ย โอ้ยเงียบว่ะอย่างเงียบอย่างเงียบ อุ้ยทำไมไม่มา3ตัวปืนได้แล้ว22 K 6
Excellent. Come on. Great job.
K 11โอ้ยรอด2รอบ K 3 บาท
Nice.
ไม่ได้วะ รอบสุดท้าย ว้าว ผลประกอบการครั้งนี้ได้มา486 บาทนะครับถือว่าคุ้มโคตรๆเดี๋ยวผมจะขึ้นเบสเลยแล้วกันนะ เฮ้ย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 เบิ้ลไหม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 เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลปทุมราชไม่เบิ้ลวะไม่เบิ้ลเว้ย ไปขึ้นเบสไม่ต้องสนโลกไปครับบวกครับเบส10ไปเลยครับมีทุนแล้วครับพันรอบเหมือนเดิมครับผม โอ้ยมาดิ15 บาท มาดิไม่มา แตกก็เลิกนะครับ ถ้าแตกเลิกนะ ถ้าไม่แตกก็หมด <laughs> โอ้ย
Yes.
แต่ผมว่าแบบมันมาขนาดนี้แล้วมันต้องมาอยู่แล้วแหละ
Nice.
Yes! Nice.
โอ้โหเกินเท่าไหร่เนี่ย
Excellent.
<coughs> โอเคสวยขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงครับ
Come on. Great job.
ได้76 บาทได้อยู่ว่ะ
Yes! Nice.
เข้าก็เข้าเถอะอุ้ยโอ้โหเป็นตัวถูกนะเมื่อกี้ถ้าเป็นแบบ
Excellent. Great job.
ผู้หญิงหรือว่าปืนหรือว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะเมื่อกี้มันเป็นคิวไงรูปสามเหลี่ยมอันนี้คือแพงมากเลยนะ โอเค
Yes!
37โอ้ย เฮ้ย ปืนเหี้ย500
Nice. Excellent.
เคปืนมาไงใครดูทันบ้างเมื่อกี้นี่ พอแล้ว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 พอทุนมา300กว่าๆนะครับก็ วันนี้จัดเลยว่ะเมื่อกี้เนี่ยจังหวะเมื่อกี้นี่ใครเห็นบ้างวะเข้าปืน5อันน่ะปืน4อันแล้วก็วายอันหนึ่งนะฮะเมื่อกี้เนี่ย ผมรู้แล้วแตกแบบนี้มันได้เยอะแน่นอนนะ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายดาว